อ่านหนังสือบ่ได้นะครับ
เสียง ใช่ค่ะ
บ่ได้เข้าโรงเรียนอีกต่างหากเอาจากก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ อ่า
ดำดอนพึ่งเจริญจ้ะ
<laughs> เป็นอย่างจึงบ่ได้เรียนหนังสือ
เพราะว่ายากจนหลายไปป่าอ้อย
<laughs> โอ้
ไปตัดอ้อยเลี้ยงน้องจ้ะ
ก็นี่อ่ะ
หลักฐานทนโทษนะคะ
เออ เอาเอาจากก่อนเลย
หลักหลักฐานชัดเจน
เออจากก่อนเลย
คืออยู่แล้วว่าคืออยู่แล้ว
เออ จากก่อน
พี่พี่แกนะคะ มีความสามารถที่แบบว่าสุดยอดมากๆนะคะ เป็นพรสวรรค์เลยค่ะ ร้องเพลงหมอลำได้เป็นนางเอกหมอลำนะคะ เดี๋ยวจะมา test test เสียง
นี่อ่านหนังสือบ่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
บ่ได้เข้าโรงเรียนอีกต่างหากเอาจากก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ อ่า
ฮะ
สักก่อนสักก่อนอ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ ฮะคนอ่านหนังสือบ่ได้ล้ำได้อ่ะ
อ่ะ
นะเอาหน่อยเอาหน่อย
อ่ะ test เสียงซะหน่อยค่ะ
นะ อ่าเอา test test จังหน่อย
จักสิว่าจังได๋
อ่ะอะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่สนุกสนุกอ่ะลองดูอ่ะลำด้วยลำด้วย
มา ฮะ
บ่แม่น
มือมือนี่คนหลายเด้คนหลายเอาจากรอยเลย เออ
โอ้ยสันบ่อยากลำอยู่นี่แหม
เอาหน่อยนึงห่วย
โอ้เที่ยก็ได้ได้ได้
อืม
เอาเร็วคนเราฟังอยู่
คนกำลังรอฟังนี่แหละ
ย่อมือขึ้นใจเก้า
แม่
ก่อนสิเราเพียงคำก่อน
เป็นไงล่ะ
ขอยิ่งวอนคุณอาจารย์น้อยเหลี่ยมงามน้ำลำลอง ให้เสียงห้องยังมีคืนตอนดึกมาอย่าได้ลา คุณบิดามารดาเป็นผู้กำอานำป่องเป็นซอยสู้ คุณอาจารย์ผู้ซอยอยู่ ที่มาซอยเป็นของเสียงเป็นสำเนียงอันเสียงจา แฟนเลยจมหาทุกคำเว้า โยป้าสันพนมนิ้วไหว้ผู้ตาเจ้าของที่ ก้มกราบเมียทรณีเสียงบ่ดีหรือสัวลาย มันหาย อย่าเล่นวอน ในคืนนี้
อ่านหนังสือบ่ออกแต่สามารถล้ำได้นะครับนี่เพิ่นจบปหนึ่งถ้าเสิร์ชเพิ่นสิล้ำเพิ่นก็ต้องให้คนมาอ่านก่อนล้ำให้ฟังก่อนเพิ่นจังสิจำเอาจากสองสามรอบจำได้เลยนี่คือพรสวรรค์ของ
มองเห็นป่าสว่างแก้ว แสงส่องนวล ตาถึงมองแล้วหลับทางทางตา ถูกกับไปแสงจาเมืองตาแจ้งสว่าง แม่นั่งทางหลงพ่อที่สยิมใจดีไทย ลูกละหาย ว่าอยากการเรื่องใจตา บ่อยากมองมาหาสาวนั่งคุณเจ โอ้ยน้องอายมองมาทางนี้เนี่ยโอ้ยพอแล้วลำหยิบตอนให้น้องได้สนใจ น้องหน้าไทย เนี่ยละไม่ทันสมัย ท่านว่าตัดสินใจน้อง น้อง ที สวัสดีค่ะ
ซื้อยังไงก็
ซื้อ ดำดอนพึ่งเจริญจ้ะ
<laughs> ลำดอนฟอสเจริญ <laughs> ไปจับมาแต่ใส่ก่อนลำ
จำเอาค่ะ
<laughs> เอาไปจับมาแต่ใส่
เอา ให้น้องสาวอ่านให้ก็เนาะ
<laughs> ผู้ใดเป็นคนแต่ง
อาจารย์ประดิษฐ์ค่ะ
อาจารย์ประดิษฐ์เป็นคนแต่ง
ค่ะ
ให้น้องสาวมาอ่านให้ฟัง
จ้า
แล้วจังมันลำ
ค่ะ
โอ้คือสิเก่งแท้คนเนี่ยเหรอ <laughs> อันนี้คือพรสวรรค์ของเพิ่นอีหลีนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือบ่ได้อีหยังทั้งสิ้นนะนี่คือ ยังว่าแหละพรสวรรค์มา นั่นโดยเฉพาะเอาอย่าโกงนะสัน <laughs> เอากึบก้อนสัน <laughs> เอาจากน้อยไป กึบเลย
เอา
เออ <laughs> บ่ล้ำกินน้ำเปล่านะครับ นี่น้ำเปล่า <laughs> แม่นอีหลีบ่ที่บอกมาว่าอ่านหนังสือบ่ได้บ่ได้เรียนหนังสือนี่แม่นอีหลีบ่
แม่นี่ดีจ้ะ
เป็นหยังจึงบ่ได้เรียนหนังสือ
เพราะว่ายากจนหลายบ่ได้เรียนหนังสือไปป่าอ้อย
<laughs> โอ้
ไปตัดอ้อยเลี้ยงน้องจ้ะ
อ๋อมีมีน้องจักคน
มีน้องสี่คนค่ะ
มีน้องสี่คน
จ้ะ
เลยเป็นคนโต
ค่ะ
เลยบ่ได้เรียนหนังสือ
ค่ะ
ไปตัดอ้อยรับจ้าง
ค่ะ
มาเลี้ยงน้องมาจุนเจือครอบครัวเนาะ
ค่ะ
<laughs> นี่คือ ดำดอนพรเจริญ
ค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ